สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับผมั
ครับ
บ
นะครับเจอเราสามคนอีกครั้งครับผม
กับกับ
Brothers Reaction
ครับผม
ไอสัตว์เปิดทุกรอบไม่ได้เปิดทุกรอบแม่งเป็นอย่างนี้ตลอด
ไม่โคตรจับฉ่ายเลยไม่มีการไม่มีความเหมือนไม่มีอะไรแบบทางนั้น
เปิดเหมือนรถเครื่องสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
เออ แอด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 
จึ้ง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 อะไรประมาณนั้นนะครับผม Brothers Reaction ครับวันนี้เราจะมา
นะครับผม ครับผม
Reaction อะไร
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
อ้าว กำลัง
ตื่นเต้นอ่ะ
กำลังสนุกกำลัง
จะเอา จะเอาเข้าอ่ะ
ไม่กำลังจะบอกว่า
อยู่ดีๆก็รู้สึกสนุกเฉยเลย
กำลังบอกว่าวันนี้เราจะมา reaction ซึ่งก่อนหน้านั้นเรา reaction ผลงานแบบโหคนนู้น
ของคนอื่น
ทั้งมีเคป๊อปนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่าทั้งเคป๊อปทั้งในไทยทั้งทั้งเกาหลีเนาะ
ครับผม
ใช่ไม่ไม่มีอะไรยืดแขนเฉย
มึงเท้าเหมือนแบบหยุดกูจะพูดอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่
นะครับแต่ซึ่งวันนี้เรามา
อ่า
reaction นะครับซึ่งเป็นผลงานที่เป็นนัก
ของ
ครับ
ร้องนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องบอกเป็นนักร้องนักร้องชาย
อ๋อ ครับผม
มาแรงแล้วมาแรงแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวไม่นานแล้ว
มาแล้ว ไม่นานไม่นานจะแรงขึ้น
แรงแรงมากแรงมากไหม
โอ้ไม่แรงเดี๋ยวจะลงแล้วหยอกหยอกหยอกนะครับวันนี้เราจะมาเอ้าพูดหน่อยไหมถ้าเพลงของใครอ่ะ
อะไรนะ
พูดหน่อยไหมเพลงของใคร
เราไม่รู้ไงเพลงใคร
ผมไม่รู้เหรอโหเปิดจอเบลเลอร์อย่างนี้เลยนะครับวันนี้เราจะมา reaction เพลงเมื่อไหร่ก็มานะนะครับ
เออ
ของนักร้องที่ชื่อคชา นนทนันท์ เป็นไงความรู้สึกเป็นไงความรู้สึกต้อง react เพลงตัวเอง
แปลกดีเหมือนกันครับปกติจะ
ครับ
react แบบผลงานคนอื่นไง
ครับผม
เพลงตัวเองเราเหมือนแบบเราเห็นเบื้องหลังมาแล้วเราอยู่ณตรงจุดจุดนั้นมาแล้วอ่ะมันก็จะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
มีความแบบเราก็แอบรู้อยู่ประมาณนึง
นะฮะแล้ว
แต่ก็สุดท้ายเราก็ไม่รู้ไงว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงถูกป่ะมันสุดท้ายแล้ว
เอาแปลว่าไม่ดูแปลว่าไม่ได้ดู เอ็ม วี เลยเหรอ
ดูครับ
เอาดูนะ
อ้าวตอนตอนตรงตัดนี่ไม่ดูเลยเหรอ
อ่าอ่าอ่าถ้าจะจะพูดกันตามตรงดูครับต้องต้องดูครับ
เอาต้องดู
ดูเอ่อหลายดราฟหลายรอบด้วยนะฮะหลายสีหลายแบบที่ผมดูมา
อ๋อ ต้องบอกต้องบอกว่านอกจากเป็นเพลงของชาโนแล้วคนนี้เป็นผู้กำกับภาพ
ภาพ
ภาพ
ก็ยังกลางพูดไม่หมดไง
ครับครับ
ผู้กำกับภาพนะครับวันนี้ก็อยู่ด้วยกันเลยแต่วันนี้เราไม่ได้มีแค่สามคนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
วันนี้เห็นอย่างที่เรานั่งนั่งเปลี่ยนไปวันนี้เรามีแขกรับเชิญสองคนครับผมตบมือหน่อยเร็วน้องฝึกงานเราเองเย้
อ่าสวัสดีค่
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
รับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ครับน้องชมพู่ครับผมอันนี้น้องเอิญโอเคครับซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าใครติดตามในแฟนเพจเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย
เย่
Kacha Brothers มีน้องฝึกงานมาแต่ไม่เคยเห็นห่น้าเลย
ใช
อ่า
นะครับวันนี้เป็นคลิปแรกที่จะได้เห็นหน้าค่าตากัน
ก็ยังไม่เห็นหน้าหนูอยู่เลย
เออก็ยังไม่ให้ถอดที่แมสเลย
เดี๋ยวขึ้น Facebook ไว้ให้ตึงตึงตึง
เออ
ถึงแล้วใครใส่
น้อง
น้องใส่
น้องใส่
น้องไปใส่เอง
โอเคซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมา
เรียกไปพร้อมๆกันนะฮะ
reaction พร้อมๆกันนะครับผมเป็นไงถามก่อนว่าฝึกงานที่นี่เป็นยังไงบ้างชมพู่
ดีเยี่ยมดีเยี่ยมหนูชอบมาก
น้องชมพู่บอกดีเยี่ยมแต่ชูผิดนิ้วดีเยี่ยม
ดีเยี่ยมเลยเหรอพี่อย่าลืมไปเซ็นเซอร์นะไอ้นิ้วเนี่ย
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
ดีเยี่ยม
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
อ๋อ
นะครับผมโอเคอย่างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับจะเสียนาฬิกาอะไร
ตะกี้เหมือนมึงจะเสียนาฬิกาแล้วมึงตัดสินใจว่าไม่เล่นดีกว่า
ไม่เล่นดีกว่าไม่เล่นดีกว่าอ่ะเดี๋ยวลองให้น้องแบบฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
แกล้งน้องเกินแล้วสักพักน้องตัด
ไม่ไม่เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้ดู
แล้ว
แล้วน้องไม่ได้ตัดของตัวเองใช้นะ
แล้วสักพักน้องตัดตรงเนี้ยออกเพราะว่าแล้วตัดของเนี้ยเดี๋ยวไปฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ตัดไปเลย
เออหนูตัดของพี่คาชาใช้ ใช่
เราจะไม่แกล้งตัวเอง
โอเคครับ โอ้โหเอ้ยตายคนตัดอยู่นี่โอโอเคครับเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ดิ
subscribe นะครับโอเคเราไปลุยกันเลยไหม
ไปเมื่อไหร่ก็มานะ SPARE
พร้อมนะพร้อมไหมทุกคนพร้อมนะ
ดูจนตาฉ่ำแล้วเนี่ย
โอเค let's go
เลย for spare welcome to party tonight.
เย้
นี่
Yeah, tonight we gonna party.
We gonna party every night
ท่านแน่
นี่พี่บุญ
ไอ้หนุ่ม
เป็นคนสำคัญ
ดีอันนี้ดีดี
ไม่วันจะเสียใจ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ดี
อันนี้ดี
อืม ดีมาก
งานนี้ดีงาน
ดี
สุดยอดไปเลย
เป็นตัวสำรอง
พูดอะไรเขาพูดอะไร
ไม่บอกก็เข้า
กินอะไรดี
เดาเดาเดาต้องเดา
ใจ
เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
เอง
ไม่ใช่
เป็นไรจะซบเป็นที่ให้เธอพักเป็นอะไรได้ทั้ง
โมจิโต้
ไม่ใช่
นั้นจะเมื่อไร
น้ำ
น้ำ
บอก
แดง
แดง
ให้เธอมั่นใจ
น้ำแดงโซดานี่แหละ
อืม
มีความเก้าศูนย์
ครับ
จะบอกขอบคุณนะน้ำตาฉันซับให้เธอทุกๆครั้งรับรู้ว่าฉันพร้อมให้เธอได้ทุกอย่างแต่จะให้เป็นคนรักคงเป็นไม่ได้หรอกฉันรู้
เอออันนี้ดีอ่ะ อยากมองหนึ่ง
เคนก็เคยไหมอย่างนี้แบบว่าซื้อดิ้งให้เขาอะอะไรเงี้ย
ตัวดีว่าฉันควรทำอะไร
อ๋อ โอเค
เป็นได้แค่เพื่อนแค่คนสนิท ไม่ต้องไปคิดอะไรเกินไป
โอ้โห
กว่านี้ ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร
เย่ เนี่ยนะ
ได้เป็นคนสำคัญไม่วันที่เธอเสียใจ
มีความแบบนะ อ้าว ท่านแน่
เออ
ยอมเป็นตัว
หล่อค่ะหล่อตัวนี้หล่อเลยโอ้
อยากเป็นคนสำคั
เสื้อสวย
เสื้อ
ญ
เสื้อสวยเสื้อ
สวย
หล่อจัดเสื้อน้ำตาลอ่ะ
สวยเสื้อ
ไม่ได้
คุ้นหน้ากัน
คุณหน้าคุณหน้าค
อีกแล้วเนี่ยุ
ณหน้าคุณตากันดี
ยอมเป็นคนของเธอแม้ว่าเธอจะเป็นของใคร
อันแน่
เฮ้ยคุ้นอ่ะ
นั่นก็คุ้นกันหมด
นะคุณคุณทั้งนั้นเลย
ถ้าเธอไม่มีใครไม่มีฉัน
คุณหน้าคุณตากันดี
หน้าคุ้น
ไอ้นี่หน้าไม่คุ้นเลยใครอ่ะ
เฮ้ย
นักร้องเขาเดินมาตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
แค่ได้มารัก
มาบ่อย
อันนี้คือลองเทคใช่ไหม
เธอ ก็สุขในหัวใจ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนวันเปลี่ยนวันแล้วอันนี้เปลี่ยนวันแล้ว
แสดงว่ายังไม่ได้ถ่ายใช่ไหมพี่
เออ
เอออันนี้เปลี่ยนวันแล้ว
ตลกถ่ายวันเดียว
เฮ้ยในเรื่องสิ
อ๋อเลยเลย
ไม่ต้องมารักกัน
มาบ่อยนะเนี่ยคนเนี้ย
มาบ่อยมาบ่อย
ยินดีเป็นของต
ไม่ได้มากินน้ำหรอกแต่วันเนี้ย
มาจีบบาร์เทนเดอร์
าย
เออ
ไปกูก็อยากมา
เออ หล่อมากดูมือดิ
อย่าให้เขาต้องสงสัย
วงเล็บนอกเท่ากับวงเล็บนอก
สวยอ่ะ
วกออกไปอะไรที่คุยกัน
ยิ้มไอ้สัส
อ๋อยิ้มเหรอ
ค้างไว้ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจต้องทำฉันไร
ทำมือดีมากเลย
รู้ตัวดีว่าใคร
นี่จริงนี่เฮียไปย้อมผมสีทองนี่เพราะว่าอยาก
เธอไม่ต้องมาสงสารมีคนที่รอ
cover เป็นพระเอก
ใช่
เธอจะไปอย่าต้อง
เอ็มวี
ในเวอร์ชันที่กระทัดรัดกว่า
รอนาน ขอให้เธอ
กระทัดรัด
ทางกระทัด
ต้อง ไปให้เขาคอยไม่ทะเลาะกัน
พอใจมึงยัง
หน่อยเหงาเมื่อไรคอย
กระทัดรัด
กระทันรัด
มาบอกฉันรู้ตัวดี
หมอเขาโทรมาดิ
ว่าฉันควรทำอะไร
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เป็นได้แค่เพื่อนแค่คน
เบบีเขาโทรมา
เธอเธอผัวโทรมา
สนิท ไม่ต้องไปคิดอะไรเกินไปกว่านี้
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ทำไมแบบประมาณว่าอยาก
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร
อยู่กับผมได้ไหมหรืออะไร
ได้เป็นคน
ประมาณ
ประมาณเลย
สำคัญในวันที่เธอเสียใจ
ว่า ประมาณว่าหยุดแดกแล้วไปรับโทรศัพท์เธอ เออเขาโทรมาหลายสายแล้วนะ
ยอมเป็นตัวสำรองแม้จะ
เฮีย
Inner เต็มมาก
อยากเป็นคนสำคั
โคมไฟโคตรสวยเลย
สวยอ่ะ
ดูร้องสิ
ไม่ต้อง
นั่นแน่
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 ไอ้เคน
ทำตัวไม่ได้เค้นเลย
หมุนหมุน หมุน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 
ของใคร
แม่
Character มาจาก
คิว
Based on
เป็นคน
นนทวุฒิ story
มีหนังสือพิมพ์ในความสนใจด้วยอะ
ไอ้ที่แถวไหนสวยมากเลย
โอ้แถวแถวไหนไม่รู้จำไม่ได้
คือเขาเขาใช้เดินกันจริงๆเหรอ
เขาใช้ขับมอไซค์
มอไซค์
รอดเลยด้วยซ้ำวันนั้นเจอมอไซค์สองสามคันตอนที่ไปถ่าย
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไรได้เป็นคนสำคัญ
accent คุณได้นะเนี่ย
เฮ้ย
ในวันที่เธอเสียใจ
ภาษาไทยคุณชัดมากเลย
ใช่นี่ก็ร้องภาษาไทย
ใต้ตาดำใต้ตาดำๆนี่คือ
ยอมเป็นตัวสำรองแม้
แต่งหน้า
ก็ตื่นตีห้า
จะอยากเป็นคนสำคั
ก็ตื่นตีห้า
ญ
เอาของเขามา
มา
ไม่
จบไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มจบแล้ว
จบแล้วไอ้หนุ่มเสื้อดำ
เป็นคนของเธอแม้ว่าเธอจะ
ว่างอะ
ต้องเล่นกูซะแล้ว
เป็น
ยิ้มแย่เลยอะ
ระแวง
ยิ้มใหญ่เลย
เออพี่ฝนยิ้มแย่เลย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่มีใครยังมีฉัน
โอ
โอ้
้
น่าสงสารใช่
ย
ทำไมน้องหัด
อันเน่ สายตาดูสายตา
โอ้โหอันเนี้ยอันนี้ชั่วจริงอันนี้แบบอันนี้ไม่ได้เลย
เหมือนเคนเลย
อันนี้ไม่ได้เลย
เนี่ยอันนี้ based on story ของมึงปะเนี่ย
เป็นอะไร
มึงเคยไปเป็นบาร์เทนเดอร์มาเหรอ
คชา
ตอนตอนอยู่นี่เปล่าก่อนร้าน
เออโอ้โหเคยเป็นบาร์เทนเดอร์ก่อนร้าน
อันนี้เพลงใครเนี่ยเฮียเพลงกูเนี่ย ทำไมมันโดนกูเยอะจัง โอ้
ถ้าเธอไม่มี
เกินไปเกินไป
เออ
เอ อเอาตัวมือมาเลย เอาเว้ยเว้ยเว้ย ขอดูเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่ดูตัวเอง ถามก่อนถามเจ้าของเพลง
ปกติอ่ะปกติเวลาเราดูงานตัวเองอ่ะ
ครับ
มันจะมีความแบบไม่กล้าดูประมาณหนึ่งเพราะมันจะมีเราเขินตัวเอง
ครับ อืม
แต่พอมันเป็นงานเป็นงานตัวเองที่แบบต้องอะไรหลายๆอย่างกับมันจริงๆอ่ะมันแบบไม่ดูไม่ได้ไงมันก็จะมีความแบบ
อืม
อืมไหนลองดูดิเป็นยังไงมันก็จะมีความจักจี้นิดๆเวลาซีนตัวเองออกมา
ของ ของเคนนี่มีเขินตัวเองครับตัวเองเขินหมดแล้ว <laughs> ไม่มีไหมไม่มีอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับเพลงอะไรเลย ก็เข้าเพลงสิมาแวะอะไรเราก็จะได้พูดเออ
อ่าต่อต่อ
มันก็จะเขินๆหน่อยบวกกับมันก็จะมีความแบบ
ครับ
ดูแล้วก็เช็คด้วยเฮ้ยแบบ
มันมีอะไรที่ต้องแก้
เออมันมีอะไรต้องแก้ไหมในหลายๆรอบอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แก้ในครั้งต่อไป
ใช่ครับผม
ครับผม
เพราะว่าถ้าไปแก้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
แถม
จ่ายไป
ไม่มีเงิน mini heart แหละ
แถม แถม นะฮะอ่ะ
กิ้ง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 
เป็นไงบ้าง
ถามเคนบ้างดีกว่ารู้สึกไงเพราะว่าคิวดูหลายรอบแล้วอ่ะถ้าถ้าพูดกันตามตรง
อ๋อ
ใช่สิ
คือ คือปกติไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้เพราะปกติเราจะได้ดู เอ็ม วี ในที่แบบว่าอะไรนะทางแบบค่ายใหญ่เขาทำมามันก็จะมีมันจะมีแบบฟอร์มของเขาอยู่หรือเรื่องอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเออมันฉีกดี
ครับ
มันฉีกไปอีกแบบนึงดีมันไม่เคยมันเป็นมุมที่เราไม่เคยเห็นดีนะครับผมแล้วก็ผมอ่ะชอบเพลงตรงที่ว่าเพลงมันติดหู
ครับ ครับ ครับ
เพลงติดหูมากคือฟังรอบเดียวติดหูเลย
ร้องได้ยัง
ไม่อันนี้จริง
ร้องไห้
คือเวลาแป๊บนึง
ร้องไห้
เวลาที่มึงมึงอยากจะพูดอะไรจริงๆจังๆเนี่ยมันอย่ามาส่งสายตาให้กูมันอยากชงไง
อ๋อ อ๋อ
ในใจมันแบบมันอยากชงแต่ว่ามันแบบจริงจังเปล่าวะเรื่องนี้
ไม่ไม่ไม่แต่คือจริงเพลงติดหูจริงแต่แต่เก๊แค่ดูมีใครยิงเคสอะดูไม่เคยจบเลยครับเพิ่งมาดูเนี่ยจบเมื่อกี้คืออยากรู้ว่าเขาแค่ทำตามหน้าที่อะพระเอกอะอ่าเราถามถามถามพุ่มกับ
อ่า ครับ เอ่อก็ก็เป็นคนตัวสำรองไง
อ่าแต่
เมื่อตัวจริงมาแล้วเราก็กลับไปเป็นตัวสำรองเหมือนเดิม
อ่าแต่เขาก็มีวาดรูปบนแก้วเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอาก็เป็นตัวเป็นตัวสำรองของหลายๆคนก็ได้นี่เราไม่ได้บอกว่าเราเป็นเป็นตัวสำรองของคนคนเดียว
เออแปลแปลว่าคุณอย่างนี้คุณไม่ดีแน่แบบทำเงี้ย
ก็บอกแล้ว based on นนทวุฒิ story
โอ้งั้นอันนี้ก็แปลว่าเขาทำงานเขาทำ
โอ้โห
เขาทำงานทุกวันแหละไม่มีอะไรหรอกคนเนี้ย
สับอย่างไว
ไม่เขาเขาก็จะแบบเขาก็จะบอกว่าเออผู้ชายก็มีความร้ายนะไม่ไม่ได้ว่าแบบเอ้ยเป็น
อ่า
sad boy ขนาดนั้นเอื
อ ม
อก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกมุมหนึ่งที่คนอาจจะไม่ได้มองไงว่าแบบเอ้ยเอ้ยคนที่บอกว่าน่าสงสารน่าสงสารจริงๆเขาอาจจะร้ายก็ได้อะไรเงี้ย
นะฮะ อืม ครับ อื
นะฮะมันมีหลายมุมให้มองอะไรประมาณนั้น
มมันแค่นั้น อ่ะเดี๋ยวกลับมามาที่คิวรอบหนึ่งเพราะจะมี
ครับ
detail ที่ต้องถามเป็นไงครับถามน้องสองคนว่าดูแล้วรู้สึกยังไงนี่เป็นครั้งแรกนะที่เราแบบมีคนมาร่วม
ครับครับ
ใช่ใช่
เออ
ดูด้วยเป็นยัง
ใช่
เออ
ไงครับดู
หนูดูมือพี่บุญมือสวยมาก
จริงมือสวยมาก
มือสุดยอดค่ะ
คือแบบดีแบบดีมากพี่คือแบบพี่หุ่นคือแบบดี
อย่ามายุ่ง จับมือคือเลือกพระเอกมาดีแล้วสุด
เออเนี่ย
จริง
ยอด
ดีมาโอ้โห
เออ
เออ
นักร้องก็ไม่แพ้กัน
นะฮะ
นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอา
ไอ้ไม่เกี่ยวกับกูสิ
นี่อะไรเนี่ย
แต่ว่าท่อนฮุกดีท่อนฮุกดี
ครับ
มันฟังครั้งแรกแล้วมันจำได้
อ
อ่
เออ มันจำได้
่า
า
ง่ายมากเลยหนูแบบเออ
จำง่ายมากอืมนะครับเป็นไงครับน้องเอิญความรู้สึก
แต่ก็ ก็ก็ก็ยังไม่ค่อยโฟกัสอย่างอื่นนะคะนอกจากพี่บุญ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 
มือ
อ๋อแล้วนักร้องอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงเลยเป็นเมื่อไหร่ก็มานะนะฮะผมก็คือต้องบอกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าเฮียเรามาทำเองกันครั้งแรก
ใช่
เราเทครั้งแรกคือก่อนหน้านั้นคืออย่างที่คนรู้ว่าเฮียก็จะทำอยู่ในพวกเกี่ยวกับมีสังกัดเนาะแต่รอบนี้มันเพลงครั้งแรกแล้วอยากถามว่า
ใช่ครับ
เอ็ม วี ตอนที่เริ่มทำยากไหม
ไม่ยากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะมีคนตัดสินใจแทนเฮียใช่ไหม
ครับ
ถึงเวลาเฮียต้องเป็นคนตัดสินใจเองเนี่ยอาจจะแบบไม่แน่ใจเออแล้วแต่แล้วแต่คิดว่าเออความคิดฝั่งเราดีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทาง
อืม ครับ
production บางทีก็ทำงานง่ายเพราะว่าเราก็เหมือนกับได้ใส่หัวเราเข้าไปเต็มๆแล้วก็บวกกับความคิดเห็นของเฮียบ้างบางส่วนอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
อืมอะไรประมาณนั้นฮะแล้วก็มันจะมีเอ่อจากที่ทุกคนเห็นนะครับคือวันนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยมันมีอุบิเหตุตรงที่แบบว่าไอ้เคนไม่ว่างช่วงนั้นเคน
ครับ ผม
ติดโควิดครับ <laughs> ติดโควิดวันนั้นพอดีเลยแม่งไม่รู้ อะไรดนใจ นะฮะก็คือเนี่ยเห็นไหมเฮียร้อง long take มาเสร็จปุ๊บคนที่เดินมาข้างหลังเนี่ยคือพี่หวาย
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วพี่หวายเนี่ยที่เราวางไว้คือเป็นแค่เอ็กต้านั่งกินเฉยๆ
อ่า
จังหวะเนี้ยคือ แม้ต้องมีคนที่เดินผ่านแล้วก็ร้องเพลงใช่ไหมแล้วก็ร้องท่อนเจ็บเมื่อไหร่ก็มานะปวดเมื่อไหร่ก็มานะต้องเป็นเคนที่เป็นแบบว่าบาร์เทนเดอร์แล้วเดินตัดไปโบ๊ะ
สัก อ่าสักคนหนึ่งอ่ะ อ๋อ
อย่างนี้อ่า
อ๋อ
คือตอนที่พระเอกกับนางเอกพูดกันในเรื่องอ่ะคือพูดกันจริงๆไหมพูดกันจริงๆเลยครับหมายถึงว่า
ครับ
ใช่ใช่
มี dialogue พูดจริงๆไม่ไม่ได้พูดกันมั่วๆ
คือพูด
ไม่ได้พูดมั่วๆใช่
ซั่วๆไม่ได้พูดแบบว่ามานั่งด้วยกันแล้วก็เฮ้ยมึงไปกินวันนี้มึงแดกอะไรดีวะอะไรเงี้ย
แบบ ไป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 ด้นอย่างเงี้ย
มี dialogue จริง
อ่าก็คือมี dialogue จริงๆก็คือถ้าสมมุติว่าเปิดเสียงกันมาจริงๆก็คือ
มีเสียงพูด
มีเออมีอารมณ์ทางทางน้ำเสียงว่า
อ่
ๆใช่
ว่าอย่างนั้นก็ได้
า
เธอเธอเล่าขาวหน่อยดิอะไรเงี้ย
เออขอแรงๆไม่ถีบมึงแรงๆนะ
เดี๋ยว
พูดถึงพูดถึงเรื่องนี้นะขอเล่านิดนึงผมมาเคยถ่าย เอ็ม วี เนี่ยรู้เปล่าเราเข้าใจมาตลอดตอนเด็กคือเราเข้าใจว่าอ๋อคือการเนี้ย เราอ่ะต้องแสดง
อืม
คืออย่างนี้คือดูเสียงออกแล้วตอนวันที่กูไปแสดงทำไมวะ
ใช่ใช่ ใช่เหรอ ไม่พูด
กู กูอายเขามากเลยอ่ะกูดู คือพวกกลับ
ดูเสียงออกเองด้วย
พวกกลับมาอาพร้อมนะเดี๋ยวฉากนี้เข้าไปนั่งคุยนะแล้วแบบพูดคุยว่าเป็นยังไงนะห้าสี่สามออกกูเข้าไปนั่งข้างนางเอกอย่างเงี้ย
เฟกเหรอ
ไอ้เหี้ยบังหน้าบังหน้า
ไม่นางเอกงงแดกเลย
เป็นกูกูก็งง
นางเอกบอกกูจะต่อไดล็อกไง แล้วที่คือกูไอ้เหี้ยไม่กูไม่เคยถ่ายครั้งแรกกูไปปุ๊บเขามานั่งปุ๊บ
อ่าเข้าใจเข้าใจ แล้วไม่ถามเหรอไม่แบบมันมั่นใจมากเลย
ก็พี่ ก็เขาบีบแล้วว่าเนี่ยลงตอนนี้เข้าไปเหมือนว่าให้เราไปเหมือนกลับมาที่บ้านนะแล้วเจอแฟนแล้วเหมือนนั่งคุยกันนะแต่เราไม่รู้ว่าอ๋อเราพูดได้เลยคิดว่าคิดว่าต้องเงียบให้เขาเพราะเขาจะไปใส่เพลง
อ๋อ คือคือ อ๋อ อ๋อ
เราไม่รู้ว่าขั้นตอนคือมันอยู่ในการตัดต่อคือสามารถดูดเสียง
อ่าก็คือดูดเสียงออกได้ตอนนั้นยังไม่รู้
เข้าไปอ่ะ
<laughs> กลัวกลัวเสียงเข้าเป็นยังไงบ้าง
เสียงเข้า
เอออย่างนี้เลย
เป็นยังไงบ้าง
แล้วหันตัดมาที่หน้านางเอกได้อย่างเงี้ย พี่ตากล้องคัดคือพูดออกมาได้เลย
อารมณ์เก็บ what the hell
What
ไม่ไหวแล้วอ่ะหายใจไม่ทัน
emotional damage
นั่นแหละฮะ
คือคาดไม่ถึงเหมือนกันนะก็เป็นประสบการณ์
เค้นไปเดียวเหอะ
ไม่รู้เลยมันเคยไม่เคยไม่เคยรู้มาก่อนจนเออเนี่ยจนทำงาน
เออไม่เพราะว่าตอนแรกตอน
จะร้องไห้
ครับ
แรกที่บอกก็คือไอ้ draft ประมาณ
น้ำตาจะไหล ไหลแล้วหนึ่ง
draft สอง draft สามมั้งคือเราจะมีพวก
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรตัวหนังสือ dialogue มาตอนแรกจะใส่เข้ามาแต่รู้สึกว่าใส่แล้วมันกินสายตาเกินไปเดี๋ยวคนจะไม่โฟกัสอ่าคนจะไปโฟกัสเทคอะไรเงี้ยแล้วมันแบบ
อืม คนจะไปคนจะไปโฟกัสข้างล่าง อืม
ถามว่าเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเทคมันสำคัญขนาดนั้นมันก็อาจจะไม่สำคัญเดี๋ยวคนดูก็ตีความออกมาเองได้ก็เลยตัดออกไป
อืม อืมนะครับเป็นไงบทเพลงตัวเองเพลงนี้ถ้าให้คะแนน
นะฮะ
บทเพลงฮะ
ตัวเอง ถ้าให้คะแนนตัวเองให้ได้ไหม
คะแนนหมายถึง
คะแนนตัวเองกับสำหรับเพลง
คะแนนการแสดงเหรอหรือคะแนนอะไร
เออคะแนนอะไร
ทุกอย่างรวมๆ
คะแนนการแสดงนี่ เขียนให้เต็มผมให้เต็ม
ระดับ
ยังไม่
ระดับหม่อมน้อย
<laughs> มอบรางวัลเลย
เนี่ยไปนอกเรื่องอีกแล้วเนี่ยเขาก็จะมาโฟกัส
อ่ากี่คะแนนเหรอสำหรับเราเราชอบเราชอบอยู่แล้วเพราะเป็นมันเป็นงานที่เราอยู่กับมันในเกือบจะทุกๆขั้นตอนด้วยครับ
เป็นไง ชอบไหมชอบไหมเพลงนี้ ครับ
ครับ
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราลงแรงเราลงอะไรหลายๆอย่างไปกับมันน่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชอบตรงนั้น
อืม
อืม
ยอดนะครับสุดยอดนี่นี่คือคนที่สุดยอดจริงๆและคนนี้คชา
นะครับ
นนทนันท์ครับ
อ่ะ
รายการอะไรสักอย่างเลยครับ
ขอโทษนะ ต่อยไตรภพอะครับผม
ต่อยต่อยต่อย
คำถามนี้นะครับไม่ถามก็ไม่ได้นะฮะ
เออไม่ถาม
ไม่ถามไม่ได้
หนึ่ง เอ็ม คุณคชาจะทำอะไรฮะถ้า เอ็ม วี ขึ้นถึง หนึ่ง เอ็ม
อุ้ย
เออ
อุ้ย
อุ้ย
ทำอะไรดีวะ
ทำอะไรดี
เป็น TikTok ตัวนะ
ไม่มันถ้าเต้น TikTok เนี่ยมันจะต้องมีสถานที่พิเศษให้พี่คชาหนึ่งที่ถ้า
อืม อืม
TikTok นะ
เออ
กลางสยาม
เออ เออเอาไหมพี่
ไม่ไกล
ช่อง
สนใจไหม
ไม่ไม่ติดเลย
นนทรี
อุ้ย
นุ้ย
เรื่องเสื้อผ้านี่ติดไหม
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงจะเล่นกู
เรื่อง เรื่อง
ปล่อย
แล้ว
เสื้อผ้านี่ติดไหม
costume ปล่อย costume
ท่าเต้นติดไหม เรื่องท่าเต้นของเขาตุ้มไม่ติดไหม
อ่า ทานโทษฮะอันนี้ หนึ่ง เอ็ม หรืออยากลงโทษคุณมันดูปัญหาวาระ
เอา เอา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 ตามที่เฮียอยากได้ไง
กูได้หมดเลย
อ่า
เออ
นะครับ หนึ่ง เอ็มอะไรดีหนึ่งเดี๋ยวเราไปโพสในแฟน
นะฮะ
เออลองไปโพสต์ถามไหม
เพจนะ ว่าหนึ่งเอ็ม
เออซาวเสียงซาวเสียงเผื่อเราจะเลือกจากคอมเมนต์ไปเนาะแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปแปะแบบ
อืม
top สามที่แบบคิดว่าเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุด
ครับ โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับในการ รีแอคชั่น เมื่อไหร่ก็มานะ
ครับผม
นะครับใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงเต็มนะครับไปหาฟังกันได้นะครับในช่องคชานนทนันท์เนาะ
ได้ครับผม ใช่แล้วครับผม
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามคลิปพวกเราจนจบเนาะถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับผมเจอกันครั้งหน้าฮะบ๊ายบาย
ผม โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย มาเมื่อไหร่ก็มาดูนะ
อืม